ยินดีต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมเข้าสู่การแข่งขัน Thaitae super league นะครับประจำปี 2016 ในศึก division 3ครับเอเลี่ยนในชุดแดงครับพบป๋าแก้วนะครับในชุดสีน้ำเงินนะฮะ แล้วการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับเป็นทางด้านทีมเอเลี่ยนฝ่ายเก็บบอลเริ่มเล่นก่อนนะฮะป๋าแก้วนี้ครับจะขาดเจ้าต้นไปนะโดนโทษแบนไปนัดที่แล้วนะครับซึ่ง โดนใบแดงไปนะก็จะติดโทษแบนด้วยกันทั้งหมด 82 นัดนะฮะจะลาอีก 4 ฤดูกาลไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้นะครับ เราเป็นโทษที่หนักหนาสาหัสกันมากนะฮะ แล้วสกัดทิ้งไว้ก่อนเลยฮะ มาดูเกมการแข่งขันครับ ขึ้นมาหาหลอกยิงก่อนแล้วแม่ ฟาวล์ครับ ขึ้นมาจังหวะนี้พิกแมน เป็นบอลของทางด้านป่าแก้วยังครองบอลอยู่ครับ แต่เมื่อกี้ไปดูการประชุมทีมป่าแก้วมานะฮะ ประธานสโมสรนะครับเป็นอาแก้วนะฮะ กล่าวกับลูกทีมว่าไม่ขออะไรมากนะฮะขอ3 คะแนนนะโอ้โหเยอะเลยฮะ ผมว่าจริงด้วยนะวันนี้ถ้ายิงได้นะครับแจกโทรศัพท์มือถือนะครับเป็น iMobile นะฮะ แม่นึกว่าจะเป็น iPhone นะฮะ ยกขึ้นมาลูกนี้ แมน ตามเข้ากลางมาครับ การสายหลุดแล้วลองยิงเลยติดบอลแล้วแม่
เขาคนนี้นี่เอง
ขอบคุณ ผู้สนับสนุนด้วยครับซิลเวอร์ยูเรกาขำๆโตเกียวมาดีน้ำดื่มตาสิงห์อุปกรณ์กีฬาที่3ต้นคาเฟ่นะครับบิ๊กแจ็คสายทางด้าน จุฬาซอย10นะฮะโอ้เจ้าแจ็คยิงเบ้าครับ
ใจเย็น
แจ็คสายหนึ่งเงี้ย
แก้วนะฮะดูเบอร์ผู้เล่นกันด้วยนะอย่าเปลี่ยนหมายเลขนะฮะ เบลล่าตามเลยยิงไม่เข้าครับ
เขาคนนี้นี่เอง
เอาคนนี้นี่เองครับหนุ่มมาลากุ โอ้ลูกนี้เจ้าต้องครับ จ่ายโอ้ก็ฉกได้มาที่แจ็ค สุทธิพงษ์แก้วชิงดวงหรือว่าดีเจจอเจมาแจ้ง แห่ง ห้องทองท้องกาลิน่าห้อง 90 นะครับ ก็ ทำรายการเกี่ยวกับฟีฟ่าอยู่นะฮะ ใครเป็นเด็กเล่นเกมก็น่าจะรู้จักแกเป็นอย่างดีนะฮะ แกก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วเรื่อง เจ้าชู้นะฮะ มาแล้วฟรีคิกครับ นัดที่แล้วนะ พีเอ็มดีเจพีเอ็มหล่อเลยนะยิงตีเสมอทีมเกือบยิงให้ทีมชนะด้วยนะ ขาสั้นนิดเดียวนะแย่ไม่ถึง ขึ้นมาลูกนี้แล้วเบลฟางตามเลยยิงโอ้โหแป๊กไปครับ
นี่ดีอะไรไหม ฮะดีอะไรนะ
ดิวิชั่น 3นะฮะ โอ้โห น้ำแข็งใสนะฮะ ต้องไปกินนะฮะ เปล่านะฮะ ต้องไปกินนะฮะ พลาดไม่ได้นะฮะผมบอกเลยนะฮะ ผมถามคำเดียวเลยฮะมีหวยนะฮะ มีแล้วด้วย
ไม่รู้
อ้าว
ที่ไหนวะพี่
จัดทริปกันดีฮะไทยเตะบุกน้ำแข็งใส
ที่ไหน
<laughs> โอ้โห
เมียมันพูดกับเพื่อนหูดูดิ เอาเหรอ ที่ไหนอะไปไหน
เดี๋ยวสักพักเราจะตามหาพิกัดแล้วนะฮะ โอ้โห
ก็ต้องแดกอะพี่
โอ้โห นี่หุ้นกันเหรอ เดี๋ยวขายหุ้นสนามบอลแล้วนะฮะจะไปที่ร้านน้ำแข็งใสนะครับ
ก็ต้องไปอะที่ไหนก็ต้องไป
ต้องไปฮะยิงนะยิงด้วยใจพี่นะฮะยิงยัดนะลูกนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงเพลงนิดนึงนะดื่มน้ำนะครับ มาที่แมนนะยังเป็น0-0อยู่ ลูกทุ่มฮะของด้านทีมป่าแก้ว
ถ้าลูกอย่างนี้ไม่ต้องขยับกล้องตามก็ได้นะ ถ้าแต่เลยเห็นหมดอ่ะไม่มันไม่เลยแต่ ภาพมันจะสวยกว่าใช่ป่ะ แล้วแต่จังหวะถ้ามีจังหวะอะไรให้ซูมได้มันก็ชัดดี
แล้วลูกนี้ยังไงฮะเปิดไปเสาสองแจ๊กไม่ถึงนะ
คือง่ายๆถ้าคืออยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี่คืออยู่ในจอหมดใช่ไหม แค่อย่างเงี้ยสมมติอยู่ในกรอบเนี่ยมันอยู่ช่วงนี้ก็เห็นใช่ไหม
มงทีนึงฮะ ไหลขึ้นมานะฮะ โอ้โหกลับไปก่อนนะ มาที่เบลโดนต่อยร่วงเป็นมาม่วงเลยตอนนี้ มาแล้วดูฟรีคิกหมายเลข4นี่ตีหนักนะฮะ ปั๊ม สวนนะครับ ทัด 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 ดึงกลับไปต่อ สายลองยิงโอ้โหเกือบหายฮะ ออกทางซ้ายนะฮะ แต่เขากลางมาอ้าวโดนตัดเนี้ย บอลที่เบลล่า เบลล่ากลับมาทางซ้ายแมนเข้าซ้ายแล้วลงยิงลูกนี้เอ้าแล้วโอ้โหกระตูยาวขาเกี่ยวบอลกลับมาครับ ประตูหลังไว้ได้ฮะ แล้วยังไงฮะโอ้โหโดนดึงไปป่ะฮะฟาวล์ครับ จริงๆนะเหลือ6 นาทีสูสีได้ทีเดียวครับคู่นี้ เวลาขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าฮะ ยังนะฮะ เปลี่ยนนะฮะ การยืนอยู่ข้างสนามสองคนเอเลี่ยนเปลี่ยนครับเบิร์ดซีดออกครับ แต่5เป็น3ลงเปลี่ยน3ตัวเลยนะฮะ เปลี่ยนเบลออกโอ้โหนี่เปลี่ยนยกทีมเกือบหมดทีมฮะ โอ้นี่เอเลี่ยนที่บอกมาแล้วมา full team นะครบเลยนะวันนี้ ยิงเลยฮะแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ฟรีคิกปิดวิญญาณโดยเจ้าทัดครับแต่ประตูนี่ล้มผิดจังหวะครับบอลมันเสยโด่งแต่ประตูนี่ดันล้มลงล่างครับ โอ้ต้องบอกว่าผิดทางครับผู้รักษาประตูหลงทางนะ คือนำ1-0ทันทีครับด้านฝาแก้วแล้วเปลี่ยนตัวเลยครับส่งหมายเลข15ลงไป มีแต่เจ้าทัดได้เลยครับไอโฟไอหนึ่งเครื่องนะ โอ้โห ไอ้ด้านะไอ้ด้านี้ไม่ได้เป็นเครื่องนะเป็นตอนๆนะฮะ โอ้โหลูกนี้ครับแจ็ค ตามใหม่ครับโอ้โหตามหลังแล้วฮะเอเลี่ยนได้มา2นัดนะฮะ ตามหลัง2นัดเลยฮะแต่เชื่อไหมครับสุดท้ายกลับมามีแต้มทุกนัดเลยนะฮะ พรุ่งนี้นะฮะ ขออนุญาตนะฮะ ติดลีกวันหนึ่งนะจะไปกินน้ำแข็งใสนะฮะ ต้องเอาแล้วนะฮะ
พี่ยอมลงทุนไปดูเมียนุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ คืออะไรพี่ยอมลงทุนไปดูไอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีนะ
เฮ้ย ร้านน้ำแข็งใสที่ไหน ที่ลุงบอกจะไปดูไอ้ โหบังไหม
ฟาวครับ เปิดมาตรงนี้
ลงสนาม ไม่เห็นอะไรเลยหน้าจอเละเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย
สวนนะฮะลูกนี้หักขวาแม่ หมา
อะไรนะ
ป่าแก้วน้ำโอจับไม่ดีอะ
ฮะ
ต้องดูนะฮะ
ไอโฟน6
เอเลี่ยนจะกลับมาได้เหมือนทุกนัดหรือเปล่านะ
ใครจะซื้อ
จ่ายมาแมนออกขวาโดนตัดไว้
ใครจะซื้อ
ลงได้สวย ได้ไหมอ้าวแม่
เบื่องานอ่ะ จะซื้ออะไรดีวะ จะซื้อใหม่ยืมเงินพี่บาได้สัก5,000
โอ้หลบสวยครับลูกนี้
ใช่
แขนขึ้นทางซ้ายฮะ เปิดเรียกเข้ามารับไว้ฮะ เปิดมาเอามาลงทัด ถือกลับมาลูกนี้ยกเลยนะ ถือโอ้โหลูกนี้คืนยังไงฮะ แล้วหมดแรกไปก่อนนะ 1-0 นะ